ได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพีเตอร์
สวัสดีค่ะ
เจอกันอยู่นั้นฮะ
ปัดลงหรือยัง
ออนอาทิตย์นี้พฤหัสพฤหัสพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปลงออนไลน์พี่เก่งสวัสดีครับ
เจอกันอยู่ยาว
พ่อลูกทุ่งแน่เลยอ่ะติดตามคุณได้
ทางไหนอ่ะทางนู้นเหรอ
โอ้ยอยู่นู้นสิผู้ชายอยู่นี่ก็ดีแล้ว อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เพลง เดี๋ยวขยับเข้าไปอีก
นั่นแหละไปอยู่ข้างแจ็คกี้ไป อยู่อยู่นี่ได้พี่พี่
โอ้สิ่งไม่ได้สปอนเซอร์
วงวงเฟรมใหญ่
ตีวงทุกคนตีวงเข้ามาหน่อยค่ะ
คนตีวง
อ้อมโต๊ะได้เลย
ยืนเป็นนางงาม อย่าพูดเยอะมันจะไม่นี่
ไม่เอาพูดไปเลยไม่ติดเลย
แฮชแท็กดีว่าราวียังรอในโรงภาพยนตร์นะคะ
มันอยู่ไหมเนี่ย
โอเคได้เลย
ฟันไง
เริ่มเลยค่ะ
ปิงปอง กลับมาก่อน ไปเมาส์ก่อนแป๊บนึง ไปเมาส์ก่อนมามา
ไป
ขอเช็คแป๊บนะครับแป๊บนึง
สามไปแป๊บนึงนะครับผู้กำกับเช็ดแว่นค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กิจกรรมวันนี้เลยค่ะมันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น
เออ
เรามารวมตัวค่ะเรามีโชว์พิเศษค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะบอกทุกคนว่าหนังเรายังมีอยู่ในโรงภาพยนตร์นะคะ
ถึงขั้นต้องจัดอีเวนต์เพื่อประกาศว่าหนังเรายังอยู่
รีบออกมาดู ใช่รีบออกมาดูนะคะ แล้วก็แล้วเราก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนสำหรับเจ็ดวันที่ผ่านมาที่หนังเราฉายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้ให้ตอบเลยเนาะไม่ต้องโดนเลย
ตอบตอบได้เลยพูดได้เลยค่ะพี่เติ้ลอยากพูดอะไรพูดได้เลย
คือคือก็มาขอบคุณทุกคนเพราะว่าเราเห็นว่า feedback ของคนที่ได้ไปดูอะค่ะ พอเรารู้ว่าหนังเรื่องนี้มันทำงานกับความรู้สึกเขายังไงเขาสนุกสนานเขามีเสียงหัวเราะเขามีรอยยิ้มที่จะแบบส่งท้ายปลายปีขนาดไหนเราก็แบบอยากจะมาขอบคุณพวกเขา
อ่า
ค่ะ
ใช่ รวมถึงโชว์ที่จะได้โชว์วันนี้นะคะเป็นโชว์ที่จริงๆมีในภาพยนตร์
ใช่
อ๋อ
แต่ เห็นไม่ค่อยเยอะ
โดนตัดออกนะคะ
อ๋ออันนี้คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นว่าถ่ายทำไปทั้งวันแต่ออนแค่สองนี้
ใช่
อ๋อ
แล้วที่เราซุ่มซ้อมกันมา เจ็ดแปด ชั่วโมงต่อวัน
เออ
เราก็เลย ผนึกกำลังกันจับมือกันให้มั่นแล้วมาโชว์ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ นี่แหละ
จริงๆมันเป็นโชว์ที่เราไม่เคยเอาไปโชว์อย่างงาน
ใช่
Big Mountain ที่ผ่านมาเราก็จะมีอีกโชว์หนึ่งใช่ไหมแต่ว่า
เราจะทำให้ใหม่เลย
อันนี้คือพิเศษสุดๆที่จะได้เห็นนักแสดงรวมกันบนเวทีเลย
เอออันนี้คือเป็นการเรียกร้องของนักแสดงด้วยไหมคะว่าแบบว่าอยากจะให้โชว์นี้ได้เปิดมาอันนี้น่าจะ
ใช่ค่ะ
ต้องถามอย่างนี้
อึดอัดใจสุดๆ
ดิฉันเป็นคนวีนเองเลยค่ะ
ก็เลยเกิดโชว์วันนี้ขึ้น
ใช่ค่ะ
มีว่ากี่โชว์ครับพี่เติ้ลวันนี้
หนึ่งโชว์ค่ะ
ร้อยหกสิบสองโชว์นะคะ อยู่กันไปยาวๆค่ะ
เลือกคนไหน
เดี๋ยวนะคะพี่เติ้ลปิงปองนินิวแต่งตัวกันขนาดนี้หนึ่งโชว์เหรอคะ
เออ
หนึ่งโชว์
หนึ่งโชว์ค่ะ
นิวมีอะไรจะบอกพี่เติ้ลวันนี้ไหมคะหลังจากที่ในหนังก็สั้นละวันนี้
ก็วันนี้เขาก็มีการแก้ตัวให้แล้วค่ะ วันนี้เขาก็มีการแก้ตัวให้แล้วค่ะว่าก็เลยมีการจัดโชว์ให้
ค่ะ ก็หนึ่งโชว์
ใช่จริงๆมันมีหลายเพลงแต่วันนี้ด้วยเวลามันอาจจะไม่พอ
อ่า
แล้วก็ไม่มีเวลาซ้อมด้วย
ถ้าอยากดู ถ้าอยากดูเพลงอื่นต้องไปดูในหนัง
ใช่ค่ะ
ที่ออกอยู่สองวิ
<laughs> ยังมีอีกหลายเพลงมากอย่างที่บอกค่ะ
เอออันนี้นอกจากสามคนนี้แล้วแก๊งตาคีแล้วน้องน้องเก่งก็โชว์ด้วย
อเล็กซ์คิมมาดู
อ๋ออเล็กซ์คิโมนิ
안녕하세 요
อ่า
ดีเจดีเจ
อยู่อย่างนั้นเลยทั้งตั้งแต่โปรโมทมามีประโยคเดียว
ทั้งวัน
พูดตอนนี้พูดไทยจริงๆเริ่มไม่ชัดละ เก่งพูดไทยจริงๆเริ่มไม่ชัดละ
อเล็กคิมมีโชว์ด้วยไหมคะวันนี้
แน่นอนค่ะ
เราผนึกพลังค่ะเรารวมกำลังกันมาก
ใช
เออ
เราต้องการจะแบบเออมามอบความสุขแล้วก็อยากจะให้เห็นว่าในหนังของเราอ่ะมันสนุกขนาดไหนเราจะมาจำลองให้ดู
่
อเล็กคิมได้รับผลกระทบในส่วนของการที่ถ่ายทำทั้งวันแล้วได้ออกอากาศนิดเดียวไหมคะ
เออจริงๆก็ก็โดนครับ
เธอไม่ได้ไปอยู่กับพวกฉันเลยจ้ะซีนั้นน่ะเธอไม่ได้อยู่จ้ะ
อะไรกินมาเต็ม
บีสบีสก็โดนครับ
อ๋อโดนเหมือนกัน
ๆอาบีสอาบีส
อ๋อ
โดนคนละนิดคนละหน่อย
เนาะก็ต้องได้รับผลกระทบหน่อยอ่ะนุนิวเหมือนมีอะไรจะพูดนะลูกอันนี้
ฮะ
นี่ว่ายังไงบ้าง
ได้รับผลกระทบไหมลูก
ครับ
ถ่ายถ่ายเยอะแล้วออกสองวิอะลูก
อ๋อ <laughs> อ๋อก็เราก็เลยจะต้องมาโชว์วันนี้ไง ใช่ก็อ๋อ
นี่
อะไรที่ไม่ได้เห็นในโรงภาพยนตร์จะได้เห็นกันวันนี้เลย
จะวันนี้แหละครับแต่ก็ไม่รู้ว่าด้วยเราห้าคนเนี่ยห้าคนห้าสไตล์
เออ
อ่า
มันจะออกมาเป็นยังไงครับในโชว์เดียว
ความพิเศษนิดนึงสำหรับคนคนที่ยังไม่ได้ไปดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยเขาพลาดอะไรไปอยากจะบอกอะไรเขาอนุนิว
อ๋อพลาดอะไรไปเหรอ
แล้ว
คือใครที่ยังไม่ได้ดูอ่ะต้องบอกว่าพลาดหลายอย่างเลยคือถ้าไม่ดูนะผมรู้สึกว่าคุณจะพลาดความสุขอันยิ่งใหญ่ในชีวิตไปเลย
นี่
หนึ่งอย่าง
นี่เลยล่ะ
นี่แหละอิมแพกมาก
นี่แหละนี่แหละ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ยังไงคะวันนี้จะ
ลักษณะประมวลผลช้าวันนี้
จะโชว์ไหมคะ
อ๋อป้ามาให้กำลังใจลูกๆค่ะ
เพราะว่าผมจะไม่ได้นอน
นี่คาดหวังเลยนะคะว่าจะจะมาดูประกบโชว์บนเวที
อ๋อเอ่อลูกๆวันนี้พร้อมมากป้าให้กำลังใจแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูลูกๆโชว์พร้อมๆกันเพราะว่าป้าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อืม
<laughs> นี่เป็นครั้งแรกตอนไปโชว์ Big Mountain ก็ไม่ใช่เต็มขนาดนี้
อันนี้มาเต็ม
อ่ะนอกจากนี้เห็นล่าสุดมีไปมอบเงินด้วยนำรายได้
ใช่ใช่ค่ะก็ก็เนื่องจากว่าภาพยนตร์เราอะนะคะก็เหมือนเราก็ทำหน้าที่มอบความสุขให้กับคนไทยที่ได้ไปดูในโรงหนัง
ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนสถานการณ์แบบนี้เราก็รู้ว่ายังมีพี่ๆที่เขาอยู่ฝ่ายหน้า
ค่ะ
ที่เขาเสียสละที่เขาดูแลปกป้องประเทศให้พวกเราได้ไปนั่งดูหนังกันอย่างมีความสุขในโรงฉะนั้นเราก็เลยเอาเราจะมีรอบพิเศษค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะจัดขึ้นที่พารากอนเดี๋ยวเราจะไปกันอีกค่ะหมายถึงว่าเดี๋ยวเนี่ยจากนี้เราจะโชว์เสร็จเราจะไปที่พารากอนเป็นรอบที่เราขายตั๋วแล้วเราอ่ะเอารายได้ส่วนหนึ่งนะคะไปมอบให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎจำนวนสองแสน
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
บาท นะคะรายได้ที่เราก็มีอยู่น้อยนิด <laughs> ไปเป็นมอบให้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพี่ๆทหารเขาทำเพื่อพวกเราอะไรเงี้ยอันนี้ที่เรารู้สึกว่าอันไหนที่เราช่วยเขาได้นอกจากจะให้ความสุขกับคนไทยแล้วเนี่ยเราก็ยังเอาเงินไปช่วยเหลือในการดูแลรักษาพี่ๆเขาด้วย
อ่าแต่ก็เดี๋ยวจะเกิดขึ้นวันนี้เลย
เกิดขึ้นวันนี้ค่ะเพราะว่าทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันต่อที่พารากอนค่ะ
เจ็ดวันที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ก็ feedback เอา feedback ก่อนนะ
อ่ะพี่แต่
ถ้า feedback อะ มั่นใจว่านักแสดง แล้วก็ทีมงานทุกคนที่ได้เห็นได้อ่านตามสื่อโซเชียลต่างๆอะค่ะ ทุกคน happy เนาะ
ชื่นใจมากค่ะ
ทุกคน happy มากในฐานะคนทำหนังเราเห็นว่าหนังเรื่องนี้อย่างที่บอกค่ะมันทำงานกับคนดูยังไงแล้วแล้วเขาบอกมันออกมาว่าบางคนดูแล้วอยากมีกำลังใจในการใช้ชีวิตสู้ต่อบางคนแบบที่ตั้งคำถามกับตัวเองอะไรเงี้ยบางคนเขาบอกว่าเขาได้พลังงานบวกหรือแม้แต่ง่ายสุดเลยคือเขาบอกว่าเขาได้หัวเราะสองชั่วโมงที่เขาไม่ได้หัวเราะมาทั้งปี สิ่งเหล่านี้มันแบบโอ้โหในมุมคนทำงานอ่ะมัน มันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่ว่า ด้วยยอดรายได้ซึ่งมันก็เท่ากับยอดคนดู ก็ก็เห็นได้ว่ามันมันน้อยแบบอัศจรหันไปเลยค่ะมันมันน้อยมันน้อยมากซึ่ง เราก็เข้าใจว่ามันมีหลายปัจจัยมากสถานการณ์ตอนนี้สำหรับคนที่เขาจะออกมาดูในโรงหนังเราก็หวังว่า เราแค่อยากจะบอกทุกคนว่าหนังเรามันยังมีอยู่ ซึ่งเราหวังว่าจะให้มันมีไปนานที่สุดเท่าที่มันจะมีได้เพราะว่ามันยังมีหลายคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยออกมาดูก็ได้เพราะว่ามันเพิ่งอาทิตย์เดียวเองแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าในธรรมชาติของหนังเมื่อมีหนังที่ฟอร์มยักษ์
อืม อืม
หรือว่าหนังที่บล็อกบัสเตอร์ที่ใหญ่จากต่างประเทศมารอบหนังของหนังแบบอัดของเรามันก็ไม่ได้ฟอร์มใหญ่อะมันก็จะถูก พื้นที่ของเขาอะเบียดตกไปแล้วโรงหนังเขาก็จะดูแค่ยอดคนมาดูซึ่งถ้าวันหนึ่งมันคนมาดูไม่พอเท่าที่เขาอยากได้
อ่าฮะ
มันก็จะถูกเอาออกจากโรงไปโดยตามตามธรรมชาติของมันแต่เราจะเสียดายสำหรับคนที่ไม่ได้มาดูจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกอะถ้าคนที่เขามาดูแล้วเขารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันไม่สนุกเอาซะเลยมันไม่ได้ดีอะไรเลยอย่างเงี้ยอ่ะอันเนี้ยเรายังโอเคก็มันไม่มีใครอยากแต่ว่าหนังเรื่องเนี้ยคนที่เขามาดูแล้วอ่ะส่วนใหญ่นะคะอันนี้ไม่ได้เข้าข้างตัวเองหรืออะไรเขาเขามีความสุขจริงๆเขารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ให้บางอย่างกับชีวิตกับความรู้สึกเขาจริงๆลองถามทุกคนได้
เพราะว่าดูเหมือนว่ากระแสของหนังกับรายได้ดูสวนทางกันอย่างที่พี่นนท์บอก
ใช่เลย
ตอนแรกสงสัยไหมคะว่าโอ้โหกระแสกันที่แบบคนเข้ามาบอกเอ้ยสนุกนู่นนี่แต่ทำไมมันถึงสวน
ก็อ่ะ
พี่ก็ พี่
พี่นนท์บอกได้
พี่ พี่ก็ได้พี่เป็นคนวงใน
พี่พี่พี่เข้าใจว่าเอ่อช่วงบรรยากาศใกล้สิ้นปีอย่างเงี้ยทุกคนงานจะเยอะมากแล้วก็ทุกคนพยายามที่จะทำงานเพื่อปิดจ็อบแล้วก็เตรียมแผนที่จะต้องกลับกลับบ้านกันอย่างวันนี้พี่ได้รับ message เยอะแยะไปหมดเลยบอกว่าเดี๋ยวปีใหม่จะกลับบ้านแล้วก็พาครอบครัวไปดู เอ่อไปดูด้วยกันที่โรงภาพยนตร์ที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเยอะมาก พี่ๆก็เข้าใจสถานการณ์ช่วงนี้ แต่ว่าก็อย่างที่พี่เติ้ลบอก
คือคือบางคนเขาก็เขาก็เหมือนโพสต์ลงเหมือนว่าเติ้ลโพสต์ไปแล้วเขาก็มาพิมพ์ต่อเขาบอกว่าอย่างวันเนี้ยเมื่อวานเขากดตั๋วดูเพื่อที่เขาจะมาดู แล้วเขาก็พบความจริงที่น่าช็อกว่ามันไม่เหลือโรงอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็อยากสนับสนุนเรา แต่เขาก็บอกว่าในเมื่อโรงมันไม่มีแล้วไม่มีเขาก็ได้แต่ส่งกำลังใจมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งวันนี้มันก็จะเห็นชัดมากๆว่าหนังเรารวมถึงหนังเรื่องอื่นๆด้วยที่ไม่ได้ฟอร์มใหญ่อะรอบมันก็ลดลงอย่างแบบน่าใจหายมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แจ็คกี้นอยไหมคะ
อะไรนะคะ
นอยนอยไหมคะ เพราะว่าแบบ ทั้งที่ feedback มันมาทางคนที่ได้ดูจะบอกว่ามันสนุกแต่กลายเป็นว่า เจอเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างเรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถแบบไปควบคุมมันได้หมดอะค่ะ แต่อย่างอย่างวันเนี้ยที่ได้เล่นแล้ว แล้วก็มีคนได้ดูผลงานของเราแล้ว ก็รู้สึกว่ายังรู้สึกเหมือนเดิมว่ารู้สึกเป็นเกียรติเป็นศรีในชีวิตที่ได้มาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็เอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงแม้ว่ารายได้จะไม่ได้ทะลุอย่างที่คาดหวังไว้ แต่ทุกพื้นที่ก็รู้จักเรามากขึ้นกว่าเดิมมาก ทุกคนรู้ว่ากี้ร้องเพลงได้จากที่ไม่เคยรู้มาก่อน ทุกคนแบบรู้ว่ากี้สามารถแสดงอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตลกได้อะไรอย่างเงี้ยคือคือมันเป็นการเปิดประตูบานใหญ่มากๆในชีวิตแจ็คกี้อะค่ะ ไม่ว่ารายได้จะเป็นยังไงสำหรับแจ็คกี้นะแจ็คกี้รู้สึกว่า แจ็คกี้ประสบความสำเร็จใน ในในประตูบานนี้ของกี้แล้วใช่ ค่ะ
พี่พิมพ์เอา
ค่ะ
รู้สึกยังไงคะ เพราะว่าแบบเออสนุกแต่ว่า
สนุกมากสนุกแหม นี่ก็รู้สึกว่าใน part ของการเกิดมาเป็นนักแสดงอ่ะ เพราะว่าเราก็ทำงานตามประสบการณ์ของเราเนอะเราก็รู้สึกว่ามาถึงตรงเนี้ยเราทำงานมาเยอะมากแล้วเราก็ใส่ทุกอย่างแบบเต็มล้านไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราได้ feedback กลับมาเรา เราโคตร happy เลยทั้งที่ วันที่ไปดูกับทุกๆคน หรือในบางวันที่แบบว่าแอบไปฟังข้างๆโรงแล้วเขาหัวเราะในซีนไหนแล้วเราก็คิดตามว่า มันโคตรอิ่มใจเลยกับความคุ้มนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่คนเป็นนักแสดงอย่างเราอ่ะ เรา เราเบิกบานไปในก้นบึ้งหัวใจเลยว่า สิ่งที่เราต้องการให้คนไปดูในโรงภาพยนตร์บรรยากาศของคนที่เธอเป็นใครก็ไม่รู้นั่งแถว A เธอเป็นใครไม่รู้นั่งแถว Z แต่ทุกคน enjoy กันแล้วมันเหมือนแบบพลังอะไรบางอย่างที่เหมือนกับ มันลืมทุกข์ลืมโศก แล้วก็จุดมุ่งหมายที่เราอยากจะให้คนมาใจจอยกันในโรง บรรยากาศแบบนี้มันหายไปแล้ว เราก็รู้สึกว่ามันออกแบบมาให้ดูในโรงจริง ๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้ว ส่วนคนที่จะมาดูหรือว่าใครเขามีข้อกำหนดอะไรยังไงอ่ะในชีวิตเขาก็ เราไม่สามารถบังคับเขาได้จริง ๆ แต่ว่าเราก็อยากให้คนที่ ทดตัวเองไว้ในใจว่าอุ้ยอยากจะดูหนังสนุกสนุกอยากให้ชีวิตเบิกบานก่อนสิ้นปีนี้มีดีว่า..ราวีในใจโรงยังมีอยู่ในภาพยนตร์นะหนังเรายังมีอยู่อยากให้ทุกคนอ่ะ เดินเข้ามาแล้วก็กดตั๋วแล้วก็มาใจจอยกับเรื่องราวของเราได้เลย
พี่นิวปิดให้หน่อยได้ไหม
ฝากหนัง
ฝากหนังให้หน่อยได้ไหม
ทำยังไงก็ได้ให้แบบวันนี้ขึ้นมาแบบโรงเพิ่มอะไรเงี้ย
สนุกมากอ่ะเออต้องได้ดูนะ
อ๋อก็
พูดเลยค่ะประโยคไหนก็ได้
เออ
สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ดูดีว่า..ราวีนะคะ ก็ถ้าแถวบ้านทุกท่านยังมีเอ่อหนังเรื่องนี้อยู่ในโรงนะคะ ก็ เข้าไปดูกันได้นะคะ ก็เป็นหนังอีกที่พวกเราเนี่ยตั้งใจกันหลายๆ process มากว่าจะเป็น ผู้กำกับทุกภาคส่วนเขียนบทนักแสดงทีมหลังบ้านคือ เราเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกับหนังเรื่องนี้มากจริง ๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเรา สำหรับใครที่มาดูแล้วก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปดูกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ